ลงไปน้ำลึกไหม
ระวังโดนหินนะขาลากอ่ะ
ภารกิจพิชิต สวนผึ้ง โชเฟอร์เสียเฉิน สมาชิก สมาชิกใหม่โบกมือหน่อย พอตเตอร์นี่ตบมือ อ่ะนานๆทีได้ออกทริป ฝนตกแล้ว ถึงแล้วอากาศอย่างดีฝน ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไวไฟอยู่
โอ้
โอ้ยหอดปลาสน
เอ็ก เอ็ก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  พอ อ่ะกำลังหา location กางเต็นท์อยู่
ถึงนี่นะ
ได้ที่กางเต็นท์แล้ว เป็นไง ได้ไหม
เล่นได้ตรงนั้น
เล่นได้
มีที่นั่งก็นั่งหรอ
อ่ะ
อ่ะมีที่นั่ง เล่นช้าเล่นช้า
ชิงช้าด้วยเหรอเล่นชิงช้าให้ดูหน่อย
เอานั่งไม่ได้
ขาสั้นด้วย ขาสั้นนะ กระโดดดิกระโดดขึ้น อ่าทีมงานมาครบครบทีม
เขียนคือเขียนลงบ่
ห้องน้ำอยู่นู่น
เราจะกลางตรงไหน
อยู่ตรงนู้นกลางข้างล่างกลางข้างล่าง อ่าอ่าได้ได้ที่กลางเต็นท์แล้วจัดไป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  ขนของขนของ อ่ะอยู่ในขั้นตอน กางเต็นท์ เอาพ่อบ้านไม่ใช่แม่บ้านเลย <laughs> ใช้แรงงาน
อันมาสองวันสองวัน
ไม่ไหวก็วิ่งเข้าเข้าไป
พี่พี่ครับไอ ก่อไฟได้ป่ะครับมีเตามีอะไรมา ต้อง
ตรงตรงปูนได้ไหมครับจะไม่ไหม้ถ้า
อิฐ
ได้ได้ตรงปูน
ไม่ไม่โดนหญ้า
เอาเอาอิฐลอง
ได้ได้
เห็นเห็นมีอิฐอยู่
ตรงนั้นมันมีปูนอยู่ไงตรงที่เป็นปลั๊กไฟเตาตั้งตรงนั้น
หาอิฐรองนะ
ไม่ให้ความร้อนลงหญ้า
อ่าผมเสร็จแล้วนะ
บ้าน
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับผมผมมาแค่แค่นี้ครับมาแค่กางเต็นท์
บ้านชุดนึงมั้ง
คิดคิดยังไงครับเนี่ยคิดค่า
เต็นท์เต็นท์คนละร้อยครับ
อ๋อแค่แค่เต็นท์คนละร้อย
ครับนอนเต็นท์คิดคนละร้อยคนละร้อย ไฟฟ้าใช้ได้
หลังๆเท่าไหร่คะพี่
บ้านหลังๆถ้าอย่างนี้อยู่สองพันห้าอันนู้นสามพันได้ห้าคนนะครับ
ก็คือ
หวยแอบมา
รวมอาหารเช้าบ้านรวมอาหารเช้า
ก็คือมีแอร์
แอร์แล้ว
อ๋อ
เริ่มต้นห้องข้างบนห้องสองคนอยู่ที่พันห้า
พันห้า
แล้วกิจกรรมล่ะคะพี่พวกรถ
กิจกรรมจะมีขับรถ เอ ที วีก็คันละห้าร้อยรอบหมู่บ้านเนี่ยไปกันสองคนสองคนห้าร้อย
โอ้
ล่องแก่งก็คนละสองร้อยห้าสิบ ลำหนึ่งนั่งได้สองคนเหมือนกัน
ไม่ว่าลงแกงว่ะ
ลองล่องแก่งเท่าไหร่นะพี่
คนละสองร้อยห้าสิบ
คนละสองร้อยห้าสิบ
ไกลไหม
ล่อง
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ดูระยะทาง
อ่าต้องดู
อันนี้อะไร
อันนี้ ไฟชีส
โอเคโอเคอ่าจัดจัดจัดบรรยากาศกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน
รีบทำให้จบ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้นอน
อย่างน้อยก็มีที่คุ้มหัว
ของเขาแค่กลางออกก็สำเร็จแล้ว
เอาในที่สุดก็สำเร็จไหน
พร้อมอยู่อาศัย
เอา
เอามามาประชุมประชุมแก้วชนแก้ว
อ่า อ่ะก่อกองไฟเราก่อกองไฟหุงข้าว อ่าอ่าอ่า
ไม่เห็นหน้าครับ
เอามีเด็กแอบเล่นน้ำด้วย ไม่หนาวเหรอ
ไม่ลุงเต้งล้อหนูหน่อย
ไหน
รองเท้าหนูไปนู่นเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย
สีฟ้า
ไหนอีกข้างนึงอะ
นู่นไปไกลเลย
ไกลเลย
อ้าวเฮ้ย
แล้วใครเสื้อขาวตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยแซมไปเร็ว แม่บง
แม่บุ้งกับใครอ่ะกับพี่หนูอ่ะ
เร็ว มาพี่บุ้งกันโอ้โหมาต้าไหน
เอาเอาว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำเป็นเปล่า
เนี่ยเรือ
โอ้มีเรือแล้ว
ปะ
ไหนโชว์โชว์เรือโชว์เรือ
สงสัยจะไปคนเดียว ระวังนะลุงกอยลุงกอยตื่นเช้ามาลุงกอยจะเล่นน้ำปะ
เอา เอาก็ให้เราเล่นก่อน
แต่ว่าระวังตรงนี้แรง
แรงเปล่า
แรง เดี๋ยวไปละบ๊ายบาย บายแล้วก็เจอวันหลัง เนี่ย ไปกับ ไปเลย
ให้เท่าไหร่ให้ให้ร้อยหนึ่งเปล่าโอ้ร่วง
มีหลักฐานนะ
ให้ร้อยหนึ่งเปล่าอัดอัดอัดคลิปไว้ก่อนอัดคลิปไว้ก่อนข้อหาขี้เกียจ มีเต็นท์ด้วยเหรอ อันนี้ชอบแบบติดลำธารไง ป่าไผ่
มันเลยแหละ
ไปก็เสร็จ
ยำอร่อยเมื่อก่อนสามตัวยี่สิบ ไข่เยอะๆเดี๋ยวนัว
ขอแม่หยิบ เดินไปหยิบเอง
พี่นายมันอยู่ตรงนู้นพี่นายหยิบไว้ข้างหลัง
ไปไป
ถามแล้วบุ้งตอนไหน
เรียกกูเห็น
ถามแล้วบุ้งพี่นายเดินไปหยิบข้างหลังให้แล้วขวดนี้ ขวดที่มันเหลี่ยมๆที่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่เอาค่ะ เอาแจกทีละขวด
ก็พี่นายไปหยิบมาให้ไง
ปาร์ตี้รอบดึกปาร์ตี้รอบดึก เอาเสื้อแดงอาบน้ำยังเนี่ย อาบแล้วเหรอโอ้โหสู้ตาย อะไรแม่บ้านไม่ยอมแม่บ้านไม่ยอมต้องถ่ายคลิปวิดีโอทำต่อหน้าต่อตา คืนนี้ผัวกูต้องโดน
เงียบบ่อย
นี่เด้นี่มึงบ่ย่อนี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออมันทำต่อหน้าต่อตาไม่ได้
ผ่านไปหลายตำบลหลายอำเภอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้วันนี้พ่อบ้านมาคนเดียวไม่ทำอย่างนี้มันไม่ได้มัน
โอ้บินได้ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ธรรมชาติมากเลย
แล้วเราทำอะไรเนี่ยเราก็เราก็ตามเราก็ตามสัตว์
บ่แห้งเนาะ ตื่นเช้ามายังสิแบบสบาย แต่ว่ายังไง มันอยู่นะ
มันขึ้นนอนสบายเนาะ
สบายแล้ว นอนก่อนหมูเนาะ เอาเตียนก่อนหมูน้อยไปอาบน้ำมาก่อนหมู ไปอาบน้ำฟังผู้หญิงผู้หญิงมาฟังผู้ชายกูทีเดียว
นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า เมนูไข่
เมนูอาหารเช้าครับวันนี้
โอ้
ยกมือไหวให้กูยังไง
บอกกูบ่ได้ไหวเลยคือแบบตากับมือ
มีหาแล้วกู
เจะที่แรงวะ
เนี่ยคอยคอยคอยไปเห็นเอนี่นะปักหินน่ะก่อนขาวๆกูนึกว่าคนนอนแบบนี้นะสะดุ้งอยู่นิดนึงกู เหี่ยวสะดุ้งอยู่ ตาก็ยัง
ใครใครดื้อใครดื้อตัวนี้ดื้อใช่ไหม จะไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย วางแผนไปไหนเนี่ยยุทธนา
ไปเลยถ้าเขาให้เข้าไปเล่นเลย น้ำมัน
คลิปนี้เดินทางต่อ ลาแล้วไล่เคียงทาน
เราจะไปที่ไหนกันต่อครับผม
บรรยากาศดีเราจะไป
สบายกันเองนี่
สบาย
ไปไหน ไปไหนต่อเอาเราเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ ยังเหรอ คิดก่อนอะไรไล่ยุทธนาป่ะ ไล่ยุทธนานะโอเคไปไล่ยุทธนา
ไม่ไก่
ไก่
ไม่ไก่
เดียว อ่ะ
เราคนละครึ่ง
ขายกาแฟคนละครึ่ง
นะ
อ่าเข้าไปข้างในนี่แหละเขารับคนละครึ่ง
อยู่ต้นสนเหมือนน้องเขตน้องในเบอร์ อ้าวรถลายเลย
ถึงแล้ว
ไหลอยู่ถึงหน้า
ยังวะ
ไหลได้ยัง
กลางสิบสิบบาท ดิบฟรี้
โอ ยยังคนยังเยอะ
พายเรืออยู่
คนเดียวคนเดียว
เขาบอกเขาบอก
ตอนนี้บ่
แค่นี้ก็ได้
เออเออไอเจ๊เออเออ
อ่าอ่า เดี๋ยวทีมงาน แก้ผ้าใส่เลย
อันนี้เขาเขาอยู่เฉยวะเพื่อนมันยังก็ไล่
ฮะ ไล่ยุทธนาไง
ไล่ยุทธนาไล่ข้างหน้าอยู่
อืม
ไล่ทางอยู่
มันเป็นไรกูเลย เอานี้มันไทยฟรีเหรอวะ
เออ
เล่น เล่นฟรีเล่นฟรี อ่าตัวเล็กลุยละตัวเล็กลุยละตัวเล็กลุยละ
ว่าเข้าไปหาของเปลี่ยนสุดปะกูอยากเล่นน้ำมากูหอนว่ะ
ตัวนี้ตัวนี้จะลุยแล้วนะ
ทำไมเชือกมันสั้นวะคันนั้น อ๋อเขามัดไว้
ตัวเล็กนู้นไม่ยอมเลยเอาก่อนเพื่อนเลย นี่ เจอน้ำไม่ได้เลย พายเรือโชว์ดิ ไม่พาย เอาตัวนี้ตามไป
ลงไปเลยลึกมาไม่รู้ใส่ชูชีพดูอ่ะ ลงไปเลย ลงไปเลย
ระวังระวังโดนเรือนะ
รู้เหรอดีใจทำ
<laughs> โอ้มีแซงคิวมีแซง ลบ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  ไม่กล้าลงแล้วไม่กล้าลงแล้ว เออตัวเล็กรอนานแล้ว เอาไม่ลงอ่ะ โอ้โหตัวเล็กไม่ธรรมดาเลย ไม่เฮเล่นท่า
โอ้ยเมื่อย เมื่อย
พายเรือไหมเนี่ย
พอตเตอร์จะพายเรือ
พาย มาขึ้น
โอ้ยให้เท่าไหร่เนี่ยให้กี่คะแนนเนี่ยคนเนี้ย
สิบเต็มสิบดีกว่า
สิบเต็มสิบโอ้โหโกงชัด
ไหนบอกว่าสองรอบ
ๆอ่าไหนบอกสองรอบตัวเล็กจับผิดเลย
ไม่ให้
ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ผ่านนะผ่านไหม
กูปวดกราม
ไม่ผ่าน เอาเลยเอาเลย ไหนให้กี่คะแนน เก้าเต็มสิบโอ้โห กรรมการให้เยอะเปล่า เอาเอาเอา เอามามา สมหน้าเขาหน่อย
เราจะรอดยังไง ไอพี่ตั้งเรือก่อน
ถือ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 
ตั้งเรือตั้งเรือ โยโยโย่ เราจะเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน
ไอ้หนูมาขึ้นเรือลำนี้ กดยังไป ไปแซง ข้างล่างมีอะไร
อ้าวไปโน่นอ่ะ
นี่นี่ข้างล่างมีอะไรเนี่ย
อุ้ยมันกบจุ่ม
ไม่จมหรอก
ไปจานที่
ไปไหน
ฝั่งนั้นหน่อย
ไปซุ้มใช่ไหมโอเค
เราอยากไปตรงนั้นอ่ะ
อยากไป ถึงยัง โอเคถึงแล้ว โอ้โห โคตรเซียนอะ
เราที่หลัง
โอเคนะไปเลยนะ
แล้วมารับเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย อ่าถ้าโบกมือยังไงให้มารับอ่ะ โบกมือยังไงให้มารับ โอเคอย่างนี้มารับเลยใช่ไหมโอเค เล่นดีๆอ่ะ ไอ หลังลง โอ้โหตัวเล็กนี่มันไวจริงเลย ไม่ยอมปล่อย ที่กลางเต็นท์เยอะแยะเลย อ่ะลูกบ้านลูก
หนึ่งสองสาม
ลูกบ้านนี้เอาอีกแล้ว ฝนตกแล้ว อาการกำเริบ
แต่ตอนนี้ปูนี่ปีปีอ่ะ
ดูครับบรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศ
บรรยากาศมันมาอีกแล้วหนาวแล้ว
หนาวเลยแบบเย็นเลยเมื่อกี้แบบพ่อนี่มันโคตรเย็นเลย
อากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้
มันไก่เหรอมันไก่ปะปะ
ดูสภาพเต็นท์ครับสภาพเต็นท์ตอนนี้ ยังปลาได้เลย
อ่ะยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยัง อ่าหุงข้าวสุกแล้วฝนหยุด กำลังจะ
คุณจะกดข้าววาตาเป็น
ได้กินข้าวแล้ว
ไปนอนบ้านไปบ้าน
เฮ้ยกินข้าวกันกินข้าวกัน แซ่บปะ
แซ่บต้องแซ่บ
เออจวนปะ
แซ่บต้องแซ่บ
อืม โอ้แซ่บแล้วสนับสนุนโดยเจ้าของ เจ้าของไรเนาะสนับสนุนมะนาว บริษัทว่าเพื่อนอนุญาตให้กินอยู่แต่ว่าอย่าห่อกลับบ้าน กินได้ที่นี่ที่นี่มันดีอย่าง
อิ่มเท่าไหร่ก็อิ่มไป
อิ่มไป โอ้ได้ได้ได้บรรยากาศยามเย็น โอ้ไม่ต้องถามสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เมนูรอบดึก ตำมะม่วงแสบหุนเลย เจ้าของที่ เจ้าของสวน
มาตื่นละบาดเนี่ย พอมีสองคม
แสบบอแสบบอ มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ เจ้าของสวนอนุญาตให้กินได้ กินที่นี่ได้แต่ห้ามห่อกลับบ้าน อันนี้เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้นะ หอมด้วย มีอะไรของกินทำให้หมดเลย กลับก่อนแล้ว วันนี้แยกย้ายกันคนละครึ่งทาง กลับคนละทาง ปะปะปะ
เจอกันที่พัทยา
ปะ ปลายทางพัทยา
ชิมก่อนพี่ชิมก่อน
เพื่อเพื่อทีมงานไปหาทีมงานถึงกินดี
ทำไม่ทำหวานเหมือนกันนะครับ
เป็นไงจวดบ่
ร้อน ไม่ได้ชิมก่อน เป็นข้างเลยครับ
ขอบคุณครับ เออหวานดี
ถ้าลูกใหญ่ขายเป็นกิโลพี่ถ้าลูกเล็กขายเป็นลูกครับ
ไม่มีที่ปั่นจักรยานนะ
ยีขายส่งมิตร